สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิทยาการคำนวณนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูศิวพรอีกแล้ว ยี่ไม่รู้ดีใจหรือเปล่า <laughs> วันนี้ก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ในเรื่องของการออกแบบและเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นักเรียนอาจจะคุ้นๆกับเจ้าแมวสีส้มตัวนี้นะคะ เจ้าแมวสีส้มตัวนี้เห็นไหมคะแมวนี่แมวแมวแมว แมวสีส้มตัวนี้นะคะ คุ้นๆไหมคะว่าเรียนมาแล้วตอนป .4 ทีนี้เราก็จะมาเรียนด้วยนะคะตอนป .5 แต่เราจะเรียนยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะเราจะเรียนอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ คำสำคัญคำแรกนะคะ ที่ครูจะพูดถึงก็คือคำว่าอัลกอริทึมนั่นเอง นักเรียนคุ้นๆกับคำนี้ไหมคะ ถ้าใครดูคลิปคุณครูในสัปดาห์ที่2นะคะ นักเรียนจะคุ้นๆกับคำนี้ ไปดูเลยค่ะว่าเอ๊ะตรงไหนนะที่ครูเคยพูดไป นี่ค่ะ อัลกอริทึมนักเรียนคุ้นกับโจทย์การย้ายท่อนไม้ไหมคะท่อนไม้3ท่อนย้ายจากด้านขวาสุดไปยังด้านซ้ายสุดไปยังด้านขวาสุดนะคะ มีวิธีการย้ายอย่างไร โดยมีเงื่อนไข3ข้อนะคะ ตามโจทย์เลยเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าตาของรูปภาพอัลกอริทึมนะคะนี่รูปภาพอัลกอริทึมนะคะ ของการ แสดงวิธีการย้ายท่อนไม้นะคะ เขาก็จะบอกอย่างละเอียดเลยว่าเอ๊ะขั้นที่1นะคะ ให้ย้ายสีส้มมาไว้ตรงนี้มาก็ได้ แล้วก็ย้ายสีม่วงมาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ย้ายส้มมาทับม่วงนะคะ เป็นการอธิบาย วิธีการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นสามารถเข้าใจได้นั่นเอง เขาเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมในลักษณะนี้ก็เป็นการแสดงแบบรูปภาพนั่นเอง งั้นนักเรียนดูความหมายของอัลกอริทึมสิคะหมายถึงอะไร หมายถึงการแสดงวิธีการแก้ปัญหานะคะที่สามารถอธิบายออกมาได้อย่างเป็นขั้นตอน หรือลำดับการทำงานที่ชัดเจนนะคะละเอียดและก็เข้าใจง่าย ความเข้าใจในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่เราเข้าใจคนเดียวนะคะ เราสามารถสื่อวิธีการแก้ปัญหานั้นๆนะคะให้ผู้อื่นเข้าใจกับเราไปด้วย ทีนี้การแสดงอัลกอริทึมก็จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ นักเรียนเรียนกับครูมาแล้ว 2 รูปแบบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเอ๊ะ เราเรียนอะไรมาบ้างนะคะ แบบที่1เลยค่ะ ก็ที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ว่านักเรียนเรียนเรื่องของ รูปภาพก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ แบบที่2ก็คือการแสดงอัลกอริทึมแบบข้อความสั้นๆข้อความสั้นๆก็เรียกว่ารหัสลำลองนะคะ นี่รหัสลำลอง นักเรียนทำไปแล้วนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือ การแสดงขั้นตอนการย้ายตุ๊กตาแม่ลูกดกนั่นเองนะคะ เป็นการเขียนข้อความสั้นๆนะคะ4ข้อในการย้ายวิธีการย้ายตุ๊กตาแม่ลูกดกนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องที่3ค่ะ ก็คือการแสดงอัลกอริทึมแบบแผนผังหรือ Flowchart นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าการแสดงอัลกอริทึมแบบแผนผังเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ก็คือการแสดงอัลกอริทึมนะคะแบบแผนผังหรือ flowchart นั่นเองนะคะครูก็เอาข้อมูลและรูปภาพนี้มาจากเว็บ Kid Can Code นะคะ นั่นมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบนะแบบที่เราจะเรียนในวันนี้แบบแรกเลยค่ะก็คือแบบ Sequential นะคะแบบลำดับ ก็คือเป็นลักษณะการทำงานตามขั้นตอนก่อนหลังเป็นลำดับต่อเนื่องกันไปค่ะโดยทำเสร็จขั้นตอนแรกแล้วเราจึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้นะเขาเรียกแบบลำดับค่ะ แบบที่2นะคะอ่านว่า decision นะคะหรือแบบทางเลือก แบบที่2ก็จะมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือตัวนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะระบายสีให้นักเรียนดูนะคะนี่ เห็นไหมคะเป็นทางเลือกนะคะเช่นถ้าวันนี้ฝนตก คุณพ่อจะเอารถยนต์ไปส่งที่โรงเรียนนะคะแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะคะหน้าโรงเรียนเรารถติดคุณพ่อก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปส่งก็คือเป็นแบบทางเลือกนั่นเองแบบที่3นะคะก็คือแบบ repetition หรือแบบทำซ้ำ กรณีที่จะเกิดการทำซ้ำก็อย่างเช่นนักเรียนหุงข้าวนะคะคุณแม่สั่งไปหุงข้าวให้คุณแม่หน่อยนะสัก2กระป๋องเนี่ยนักเรียนก็ต้องไปตักข้าวกระป๋องที่1การทำซ้ำครั้งที่1เทลงไปในหม้อข้าวนะคะแล้วก็ไปตักข้าวกระป๋องที่2เป็นการทำซ้ำครั้งที่2เทลงในหม้อข้าวอันนี้เขาเรียกว่าแบบทำซ้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูแบบแรกค่ะแบบนี้ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะแบบลำดับคุณครูก็มีตัวอย่างปัญหามาให้ดูค่ะไปดูกันเลย แล้วก็มาเจอโจทย์นะคะการ ออกแบบอัลกอริทึมแบบลำดับด้วยแผนผังหรือ flowchart นั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่คุณครูมีให้นะคะ ก็คือมี เจ้าหมูนะคะ1ตัวจะอยู่ตรงนี้ นะหมูจะอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ครูก็จะมีแผนภาพให้นะคะก็คือคำว่า start นะคะ step forward นะ jump forward แล้วก็ turn left turn right แล้วก็ end ค่ะ แล้วก็ลูกศรนะคะ เราจะใช้แผนภาพเหล่านี้นะคะเป็นตัวร่างแผนผังเพื่อแสดงอัลกอริทึมแบบลำดับโดยการพา เจ้าหมูเนี่ยกลับคอกแล้วคอกเขาอยู่ไหนเอ่ยคอกเขาก็อยู่นี่นะคะนี่เป็นบ้าน อุปสรรคของเขาก็คือมีจระเข้นะคะจระเข้ดักรออยู่ตรงนี้นะคะทำยังไงเอ่ยทีนี้เราก็ไปดูกันค่ะว่า เราจะทำยังไงเพื่อจะพาหมูกลับบ้านมันสิ่งแรกที่เราจะบอกให้คนอื่นรู้ด้วยว่าเอ๊ะฉันจะเริ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นคำแรกเลยที่เราจะใช้นะครูจะใช้คำว่าแคปซูลนะคะเพื่อจะได้ช่วยจะได้จำกันง่ายๆก็คือคำว่า start นะคะ งั้นคุณครูก็มีสัญลักษณ์ start มาไว้แล้ว ตรงนี้ครูก็ใส่เข้าไปเลยค่ะจะเริ่มแล้วนะ เห็นไหมคะแล้วทีนี้เราจะไปทางไหนเป็นจะใช้ลูกศรค่ะเป็นตัวบอกทิศทางเราก็วาดลูกศรลงไปค่ะว่าฉันจะไปทางไหนนะคะ จากนั้นนักเรียนมาดูค่ะที่เจ้าหมูของเรา นั้นหมูจะทำยังไงคำที่ใช้นะคะคำแรกเลยก็คือ step forward แปลว่าไปข้างหน้าค่ะ นะคะ jump forward ก็คือ jump แปลว่ากระโดดค่ะดึงดึงดึงกระโดดไปข้างหน้าค่ะ turn left ก็คือหันซ้ายนะคะหรือเลี้ยวซ้ายนั่นเอง ส่วน turn right ก็คือหันขวาหรือเลี้ยวขวา แล้วก็ end หรือ stop ใช้คำไหนก็ได้นะคะend หรือ stop นะคะ ใช้สัญลักษณ์เดียวกันกับ start ก็คือใช้สัญลักษณ์แคปซูลนะคะ บอกแผนภาพเพื่อว่าจบแล้วนะอันนี้ก็คือเรื่องของแผนภาพที่เราจะใช้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะน้องหมูของเรา นี่อยู่นี่ ทำยังไงคะจะไปที่ก้าวแรกได้ก็ต้องใช้คำว่า step forward ค่ะปรับถึงจะมาอยู่แผ่นนี้ นะคะนักเรียนก็เริ่มวาดนะคะสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะแทน process นะคะ process ก็คือกระบวนการทำงานนั่นเองprocess แรกของเราก็คือคำว่า step forward ก็คือไปข้างหน้านั่นเองนะคะเรียนก็ใส่สี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่คำว่า เสร็จแล้วนะคะลายมือสวยมาก <laughs> ทีนี้ก็ไปดูเจ้าหมูทำยังไง นะเอ๊ะหมูไปทางนี้ได้ไหมไม่ได้ หมูจะต้องไปทางนี้เอ๊ะ ไปทางนี้หมูก็ต้องทำไมก่อนค่ะถึงจะไปทางนี้ได้สไลด์ข้างไปก็น่าจะไม่ปกติมันทำยังไงจะปกติก็คือหมูก็ต้องทำไมคะ turn left นะ turn right นะนักเรียนจะมือตรงข้ามกับคุณนะ turn right แล้วก็หมุนแป๊บ turn right ก็คือตัวนี้นั่นเองนักเรียนก็ใส่ลูกศรเข้าไปค่ะใส่ลูกศรเข้าไป ครูก็ใส่ลูกศรนะคะ แล้วก็ใส่อะไรเอ่ย process ของคำว่า turn right นั่นเองครูก็จะใส่นะคะปึ๊บโอ้ยเบี้ยวนิดนึงเอาใหม่อีกสักรอบ นี่ ก็ใส่คำว่าอะไรคะ เมื่อกี้ turn right เนาะ ถ้าเราเรียนด้วยกันนะเรียนจะคอยเตือนคุณครูนะคะ นี่คุณครูก็พูดอยู่คนเดียวนะเรียนก็นั่งฟังคุณครูนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมไปด้วยแล้วกันค่ะคุณครูผิดแล้วเนี่ยตอบได้นะคะ ต่อไปอ่ะเจ้าหมูทำอะไรต่อคะข้างหน้ามีอะไรเอ่ยจระเข้นะคะ alligator นะคะหรือ crocodile ก็ได้ค่ะจระเข้ถ้าเรากระโดดลงไปนะคะ จระเข้ก็จะกินหมูนะคะก็จะจระเข้ก็จะกินพริกก็จะเผ็ดใช่ไหม หมู5 บาท10 บาทก็เล่นไปค่ะเพื่อความหาไม่หาก็หาไปเถอะค่ะ จะได้คลายเครียดนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะไม่โดนจระเข้กินเราก็ต้องใช้ process อะไรเอ่ยติ๊กตอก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  jump forward นะคะใครคิดถูกแล้วก็ jump โอ้ หมูระเบิดแน่เลย นั่น เอาใหม่ เราก็จะ jump forward นะคะ ปรับ นี่ อ่ะ ก็มาเขียนลูกศรต่อก่อนค่ะ flat แล้วก็ใส่สี่ process เข้าไปคือสัญลักษณ์อะไรคะ สี่เหลี่ยม ปึ๊บ แล้วก็ใส่คำว่า jump forward นะคะ
FORWARD.
ต่อไปก็ใส่ลูกศรไว้รอเลยก็ได้ค่ะนักเรียน ครูก็ใส่ลูกศรไว้รอนะคะ แท้แดนประหยัดหน่อยเดี๋ยวไม่พอ อ่ะ ต่อไปหมูจะต้องทำยังไงคะ ไปทางนี้ได้ไหม ทางนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะนั้นต้องทำอะไรก่อน turn turn อียังวะ turn อะไรคะ turn left ปึ๋ง เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ process turn left เข้าไปค่ะ สี่เหลี่ยม รอบนี้คุณครูจะวาดเบี้ยวไหมคะ Perfect นะคะ perfect เราก็ใส่เมื่อกี้ turn left นะคะ เราก็ใส่ลงไป
Turn left.
เราก็ใส่ลูกศรรอเลยค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะ ก็ ไปข้างหน้าค่ะ ไปข้างหน้าคำว่าอะไรคะ step forward นะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกศร รอแล้ว เราก็ไปวาดสี่เหลี่ยมไหมคะ เฮ้ย perfect อีกแล้วนะคะ ก็ step
Forward.
ทีนี้จะกลับบ้านแล้ว บ้านอยู่ข้างหน้า บ้านอยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง แต่ว่าเราจะสไลด์ข้างเข้าบ้านมันก็จะดูพิกลนะคะ เพราะฉะนั้นหมูจะต้องไม่สไลด์ข้างเข้าบ้านนะ หมูจะต้องทำอะไรก่อนคะ หมูก็ต้อง turn right นะคะ เราก็ใส่ลูกศรเข้าไปก่อนค่ะ ตึ๊บ แล้วก็ จะพอไหมล่ะทีเนี้ย อุ้ย เบี้ยว ขออนุญาตนะคะ เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนาน เสร็จแล้วก็เมื่อกี้คุณครูก็ เสร็จแล้วก็อะไรคะ ไปไหนเอ่ย เข้าบ้านสิคะ ถึงหน้าบ้านเราแล้วเราจะรออะไร เราก็ step forward ตึงตึงเหยียบบ้านเจ้าของเข้าไปเลยค่ะ ก็เป็น ตายแล้ว เกือบไม่พอนะเนี่ย เธอ
Step forward.
เอ๊ะ เสร็จหรือยัง หมูกลับบ้านแล้วอะแต่เสร็จหรือยังคะ flowchart นักเรียนลองคิดสิ ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็ไปตามลูกศรที่เราไม่พอแต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีลูกศรบอกว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน เราก็วาดลูกศรลงไปค่ะครูก็วาดลูกศรมาทางนี้ ปึ้ง แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปคะ แล้วก็ใส่ นี่ ไว้จบนะคะไว้จบ ก็คือคำว่า end หรือ stop นะคะนักเรียนก็ใส่เข้าไปครูก็ใส่ end แต่ด้านท่านอันนี้ก็คือการแสดงอัลกอริทึมแบบลำดับหรือ sequential นั่นเองนะคะก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือ สัญลักษณ์เรื่องของ แคปซูลแล้วก็ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะหรือ process นั่นเอง2อันนี้จะใช้เหมือนกันนะคะคือ start กับ end นะคะใช้เหมือนกันอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะทีนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำท้ายบทนะคะ เหมือนอันนี้แหละ เจ้าหมูก็กลับมาหาเราไปดูโจทย์ค่ะนี่นะคะโจทย์มีอยู่ว่าหมูไม่ได้จะกลับบ้านแล้วคราวนี้หมูไปกินไอศครีมนะคะไอศกรีมนะคะเราจะทำยังไงนะคะให้หมูไปกินไอติมได้นะคะเรียนเห็นไหมคะหมูแล้วก็ไอศครีมสีแดงของเรา มันจะพาหมูไปกินไอติมได้ยังไงนะคะทีนี้เรียนมีกระดาษสมุด อะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นสมุดโรงเรียนสมุด5 บาท10 บาทซื้อในมินิมาร์ทแถวบ้านก็ได้ค่ะ หรือสมุดโรงเรียนก็ได้ค่ะหรือกระดาษรายงานโรงเรียนก็ได้ค่ะหรือถ้าไม่มีก็กระดาษ A4 นะคะขีดเส้นสักหน่อยจะได้ตรงๆนะคะ อันนี้คือโจทย์นะคะนักเรียนหยุดคลิปนะคะ อันนี้คือวิธีลอกนะคะ นักเรียนก็ลอกแบบครูลงไปเลยค่ะอัลกอริทึมแบบลำดับนะคะพาหมูไปทานไอศกรีมนะคะแล้วนักเรียนก็ไปดูขั้นตอนนะคะหยุดคลิปนี้แล้วก็ เอา start เอา step forward step forward นะใครฟังไม่ทันว่าหมายความว่าอะไรครูบอกความหมายอีกรอบนึงนะคะ start แปลว่าเริ่มนะคะ step forward ก็คือไปข้างหน้าค่ะไปข้างหน้า1ก้าว jump forward ก็คือกระโดด1ก้าว turn left ก็คือเลี้ยวซ้ายนะคะ turn right ก็คือเลี้ยวขวา แล้วก็ใช้ลูกศรต่อ แผนภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีเขียนงานนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อลงในงานนะคะครูไม่ให้ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์พิมพ์ทับงานนะคะนักเรียนเขียนชื่อแสดงความเป็นเจ้าของลงไปแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะเขียนก่อนเลยนะคะนักเรียนก็ลอกเลยเอ๊ะครูใบให้เราตั้งสองแผนภาพเนี่ยแผนภาพแรกก็คือ start เห็นไหมคะ เรียนก็ใส่ลูกศรตามแล้วแผนภาพที่2ก็คือ jump forward เห็นไหมคะ แสดงว่าหมูเนี่ย เริ่มต้น ก็ต้องทำไมก่อนเลยคะกระโดดข้ามเพราะว่าสิ่งที่ดักหมูอยู่ที่แรกเลยก็คือจระเข้ค่ะเพราะนั้นนี่คืองานที่ทำในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนลอกแล้วก็ลองทำค่ะใช้ไม้บรรทัดนะคะมันจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบเรื่องของอัลกอริทึมนะคะ ในเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมในรูปแบบแผนภาพในเรื่องของการแสดงแผนภาพแบบลำดับนะคะ ไว้เจอกันในครั้งถัดไปนะคะ สัปดาห์นี้ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูค่ะไว้เจอกันครั้งหน้าขอบคุณนะคะวิชาครูค่อนข้างจะต้องฝึกคิดฝึกเขียนนะคะเพราะมันเป็นวิชาที่สอนให้คิดให้เขียนนะเพราะนั้นนักเรียน ก็ตั้งใจดูแล้วก็พยายามปฏิบัติงานนะคะเพื่อจะได้ฝึกคิดนะคะแล้วก็ทำงานให้เสร็จนะคะนักเรียนจะได้ไม่มีงานค้างไว้เจอกันใหม่ไปละบ๊ายบาย